นี่คืออำเภอท่าอุเทนนะคะ ฝั่งขวามือเป็นโรงพยาบาลท่าอุเทนค่ะ ฝั่งซ้ายมือเป็นโรงเรียนอุเทนพัฒนาเรียนมัธยมค่ะ นี่นะคะมหันแดดมันฝนก็สิตกค่ะ นี่ถ่ายบรรยากาศอำเภอท่าอุเทนในเมืองนะคะ ฝั่งขวามือที่ว่าการอำเภอค่ะ ตลาดพนบุรีพอดีอยู่ทางนี้นะคะ ตลาดพักขยะไปอีกค่ะจักหน่อยค่ะ ศูนย์ราชการไปอยู่ทางนอกค่ะอำเภอนี่ค่ะ ท่าอุเทนบอกไก่จากนครพนมปันไดนะคะ บอกไก่จากนครพนมบอผิดยี่สิบโลหนึ่งค่ะ นี่ขนาดก็จะเป็น ตลาดท่าอุเทนนะคะคำฟังมาจากหน่อย เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เมืองค่ะนี่ เขาเมืองท่าอุเทนเลี้ยวขวานะคะ เข้าเมืองท่าอุเทนเลี้ยวขวา เออเลี้ยวขวาตรงนี้เข้าบริเขานะคะแต่ถ่ายบรรยากาศ เอ่อ ให้เมืองค่ะ นี่คือท่าอุเทนค่ะ นี่ เลี้ยวขวาเข้าเมืองท่าอุเทนค่ะก็จะทะลุทางนอกนะคะ เมืองวันยาปันไดค่ะเมืองน้อยๆแต่ว่าแม่น้ำโขงพัทยานค่ะ เคยไปถ่ายรูปแม่น้ำโขงเมืองละค่ะโอ้โห น่ากลัวมาก มันเป็นตรงที่ใหญ่ๆ ตรงนี้เป็นอำเภอท่าอุเทนนะคะอันนี้รถตัสค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อปตทนะคะ เมืองพายุข้างในค่ะ อันนี้คือด้านนอก เมืองเล็กๆ อบอุ่นไปด้วยผู้คนนะคะ ที่นี่ก็สิต้องไปค่ะ นี่ อันนี้ก็เข้าเมืองนะคะ การไฟฟ้าแล้วก็เข้าเมืองท่าอุเทนข้างหน้าก็จะเป็นป้ายใหญ่นะคะ บอกทางค่ะ เขาได้หลายทางนะคะ อันนี้เป็นสายเลี่ยงเมือง เมืองปกติแม่น้ำโขงคือกันค่ะ นี่ก็จะมีพันไทยปตท แล้วก็บึงการตรงไปหอสี่แยกไฟแดงนี่ตรงไปเป็นบึงการค่ะ ท่าอุเทนก็สิเลี้ยวเข้าเมืองคือเก่าค่ะเลี้ยวขวา ถ่ายบรรยากาศไม่ให้เมืองค่ะโดนๆมาเถื่อนะคะท่าอุเทนค่ะ ผ่านท่าอุเทนแบบมีความสุขมาก ตื่นเต้นที่จะได้เห็นท่าอุเทนนะคะ นครพนมค่ะ ขึ้นอยู่กับอำเภอนครพนมนะคะ นี่ ตรงไปค่ะ ถ้าอุเทนเสร็จแล้วก็จะตรงไปเป็นบ้านแพงนะคะ บ้านแพง เป็นจังหวัดอำเภอสุดท้ายค่ะ ของจังหวัดนครปฐมพนมนะคะ แล้วก็สิไปต่อด้วยจังหวัดบึงกาฬนะคะ บรรยากาศที่เมืองค่ะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ